ค่ะมื้อนี้มาตามน้าบานคนนอนนาฝันดีคักดีแน่งวดที่ผ่านมาทางช่องเราบ่ได้ถ่ายเพิ่นเล่าให้ฟังเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีผู้ชายสองคนเอาบักสีดามาให้ถ้าจะตีก็50 52เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เพิ่นว่า ผีนามาบอกอีกแล้วเพราะว่าเพิ่นนอนนาเพิ่นมาบอกอีกแล้วงวดนี้ว่าซั่นน้าบานว่า จะเป็นตัวใดหรือว่าความฝันแบบใดลองไปตามน้าบานได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับนานาบ้านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อนาบ้านเนาะเพิ่นก็เป็นคนฟันแม่นผู้หนึ่งโดนๆเพิ่นตั้งที่เขามาในบ้านเพิ่นเป็นคนนอนหน้าเด้
ค่ะ เพิ่นเป็นคนนาติ
พี่ให้พี่หน้าก็บอกเลขแม่นอยู่
คนนอนนา
อืม
คนทง
คนทุ่ง
นี่ข่าวว่างวดว่าหันนั้นพี่หน้าว่าบอกติ
บอกบอกเพิ่นเอาบักสีดามาให้เพิ่นว่าเป็นห้าบัดนี้เลยว่าเสียงเพิ่นเป็นสาม
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าห้าเด้ห้าเด้แม่ว่าซั่นว่ามีผู้ชายสองคนเอามาให้
อืม
บัดนี้ว่าห้าว่าซั่นมื้อเลขออกพอดีเด้อ้ำบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่บ่ได้สนใจเนาะเลยบ่ได้เข้ามาในบ้านเลยว่าโอ๊ยบ่มีรถเข้ามาสิมาซื้อเลขก็บ่มีรถ
อืม
อื้อบัดนี้เลขออกมาห้าสองแม่เขาเจ้าคือมาบอกถูกเลยบักสีดาว่าห้า
เออ
ผู้ชายสองคนเนาะ
อืมก็หาหาสอง
ไอ้เม่นไอ้เม่นคอยหาตัวเดียวของศูนย์ใส่เด้
เออนะ
ได้ถึงบนทั้งล่าง
ก็ถูกทั้งสองมันออกหาสองหาศูนย์
เออ
เออแม่นข้างล่างห้าศูนย์
แม่น เออถูกทั้งสองอย่าง
บัดนี้
FC จำ FC จำใส่กันได้อเลขตัวเดียวเอาศูนย์ใส่
เออเอาศูนย์ใส่ถ้าได้ตัวเดียว
ครับผม อืมเพิ่นบอกว่าหาเด้บอกสีดาเราคมไม่แล้วมาล่ะ
เออ
อือต้องเอาศูนย์ใส่
มันจะเอาศูนย์ใส่
งวดมื้อเลขออกอย่างดีเด้ยามมื้อคืนมาฝันบัดยามมื้อเช้ามาเลขออกแหม
เอาซั่น
เออว่าไงเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมเขาเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นตีดีๆเนาะ ก็
บัดนี้งวดนี้มันสิ
เป็นจังได๋เด้
นั่นบ่ติมันสิเข้าบ่แต่ว่าฝันแม่ฝันว่าฝันมื้อวานหรือมื้อก่อนนี่ล่ะฝันว่าเออ
ฝันบ่ได้ครับ โอ้วัดอุปกรณ์เนาะ เอาเอาฟันวางได้ครับผม
ฝันว่า มีคนมาเรือนนี่หลายหลาย แต่ว่าใส่ชุดขาวมามามาทำคือจั่งคือเจ้าเจ้ามา
ทำบุญบ่
ทำบุญนี่ล่ะบัดนี้เลยเข้ามาเลยว่าเอ้าคือมีคนมาหลายแท้ว่าซั้นว่าก็เลยว่ามันสิออกบ้านเลขที่นี้ซั้นเดะเลยว่ามันสิมาเข้ากับบ้านเลขที่อีกซั้นเดะเก้าสามนี่
อืม ผมว่าที่เก้าสามครับ
แม่น
หมู่สามเนาะ
แม่น
อืมเป็นเป็นบ้านหลังนี้ได้เนาะ
คือมันสิออกกับ แม่น
อืม
กับ พ.ศ. เจ้าของเกิดหั้นเดะ
ขึ้นมากพศเกิดผมกันนะ
มักห้าหนึ่งเจ็ดนี่มักอยู่
โอ้สามตัวหาหนึ่งเจ็ดตัวหนึ่งเออ
แม่น
ไปความลับเราเขียนมาไม่ตุ้ย
เอาสามตัวพุ่น
เอาเสือสามตัวหาหนึ่งเจ็ด
เอานี่ล่ะ
มันมันเป็นขึ้นมากก็ซื้อหนึ่งบ่ครับ
ฝันแล้วก็เลยว่ามันสิออก พ.ศ. เกิดกับบ้านเลขที่นี่ล่ะ
อืมคิดว่าเนาะ
แม่น
เอาเพิ่นว่านะก็ว่าตามเพิ่นเนาะ
สอง นี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
ส่ำนี้ล่ะฝันก็ได้
ฮะ ครับ
เห็นทำบุญบ่เคยฝันจักเที่ยนะบ่ทันแต่เรือนเจ้าของจักเที่ย
โอ้แต่ว่าผีหน้าได้บอกให้เด้อมีโทรศัพท์บ่
สิบอก โทรศัพท์บักออยเอาไปแล้ว
เด้ เดี๋ยวอีกส่วนแม่ตุ้ยไปเล่นหน้าน้ำดอก
เดี๋ยว มีจักรยานเดี๋ยวสิขี่เข้ามาแล้วมื้อนั้นมามาเอาจักรยาน
เพราะว่า ผีหน้าเพิ่นบอกเลยแม่นอยู่ได้ตามสังเกตมาหลายงวดแล้วอืมหาเพิ่นได้มือสุดท้ายหาได้ดีๆนะเพราะ FC ทางช่องโชคมาน้ำเนี่ยเพิ่นเกิดใจดีอยู่
ขี่ขี่ไปหาเลาอยู่นาก็ได้ฝันดีบ่ยากเลย
เออ FC เฮา มีทั่วประเทศนะทั้งต่างประเทศนะเพิ่นถือเพิ่นก็มีน้ำใจแบ่งปันเด้
อยากให้ซื้อหมดนั่นล่ะ
อืมนะครับในบ้านเราก็อยากให้กล้องอยู่
บ่อยากอายเขา
แต่เพิ่นฟันแม่นทางนี้เนาะปานมันแม่เอาบักเขียวมาให้กระดอกกระแดงเอาแม่นบัก
บัก
บักสีดา
บักสีดา
สีดา
บ้านเฮาเอิ้นฝรั่งภาษาไทยฝรั่งเด้อนะครับ
หน่วยหนึ่งเนาะ อือเอามาให้เพิ่นว่าห้าเด้ แต่ว่าเถียงเพิ่นว่าคือเห็นเป็นสามว่าซั่นว่า
อื ม
เพิ่นว่าห้าห้าว่าซั่นว่าข้อยว่าข้อยว่าสามมาเถียงกันในความฝันน่ะแหม
ติ
อืม
บัดนี้แหมเพิ่นให้ห้านะบัดมาเลขออกมาเอ้าเพิ่นคือให้ถูกอยู่ตั่วนี่
อืม
เพิ่นให้หาตัวเดียวเอาศูนย์ใส่ มันไหมปะ
โอ้โห เฮ้ยอีนี่กระทั่ง
อันนี้ยังมีหาหรือว่าตัวเดียวเพิ่นเอาศูนย์ใส่
บ่ให้มีกระทั่งมีเลขตัวเดียวนะเอาศูนย์ใส่
เออเพิ่นว่าเอาศูนย์ใส่ถ้ามีตัวเดียว
เออเนาะก็
จะได้เอาบักสีดามาให้เราน่ะเอาบักสีดามาเบิ่งเลขว่า
ลักศูนย์ เอาเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้น่ะแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ซั่นว่า
อันนั้นก็ผู้เอาเป็นก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เนาะครับ
อืมผู้ชายสองคนก็หาสองบักสีดามันกลมมันก็หาศูนย์
อืมงวดนี้ก็
อันนี้ละมักนี่ละสองตัวนี่ล่ะเก้าสามกับห้าหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
คือเขาเจ้ามาทางไหนมามาหลายบ่
สองสาม
หลาย
เขาไปนี่กันเนาะบ่
เข้ามาเข้ามา
มีมีได้อยู่ได้กินบ่บัดเนี่ยมีลาบมีก้อยมีได้กินหยังบ่ในฝัน
ในฝันบ่บ่ทันได้เห็นมีอยู่ แต่ว่าหูเมียก่อน
แต่ ฮู้แต่ว่าคนหลาย
อืมคนหลายแต่ว่าใส่เสื้อชุดขาวมาแหม
อืม สุดข่าวเนาะ
อืม
สเขาคนฝันเงี้ยเป็นบุญเป็นท่านเด้ เขาเด้เขามีทีมกับฝันว่าคนอยู่วัดหลายๆคนมันก็ออกคือกัน
เออออกบ้านเลขที่วัด
อืมสุดขาวกันเมื่อนี่ล่ะ
ก็เลยว่า วันเสาร์มันต้องมีเก้านะ
มื้อนี้วันเสาร์
อืม
อืม
มาเก้าสามเนาะงวดนี้เนาะ
มักเก้าสาม
อ่าเก้าสามเลขบ้านเด้อนะครับคนขาว
เก้าสามหกหกสามก็ได้
คนใส่สุดขาวมาหลายหลายว่าซั่นเพิ่นว่าเก้าสามนะครับหมู่สามพร้อม แต่ว่าเพิ่นว่าคนรู้สึกงวดนี้มักอายุนำเออแม่นมักพศเกิด
พศเกิด
สองห้าหนึ่งเจ็ดก็เลยว่าตัดสามตัวเป็นห้าหนึ่งเจ็ดเนาะก็ตัดสิบเจ็ดให้นำนะครับ ตามนี้เด้อนะครับสำหรับคนฝันของหน้าบ้านเด้อนะครับคนฝันแม่น คนนอนหน้าคนบ่เข้าบ้านทันทีนะครับผีหน้ามาบอกคักหาตัวเดียว เอาศูนย์ใส่กันทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อัน อันนี้เป็นเลขผีนาเลยเนาะเราจะว่าเป็นเลขผีนา
อันนี้อันนี้เพิ่นฝันที่ใส่ฝันที่หน้าบ่
อันอยู่นา
ฝันอยู่นะ
ฝันอยู่หน้าเนาะอืมกับบ่เนี่ยก็อาจจะเป็นเลขผีหน้าก็ได้เนาะหรือจะต้องรอโค้งสุดท้ายทีนึง
เออนั่น อ่า อ่า
หาได้ทั้งเพิ่นอีกนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้เพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ล่ะหลังไทยนี่ล่ะนะครับ
อ่า
คนหลายหลายเป็นคนจุดขาวนะครับอาจจะเป็นงานบุญงานหยังก็ได้คิดว่าเลขอาจจะเป็น93นะครับในวันนี้เพิ่นว่านะครับ ส่วนพศเกิดใน2517อายุ51ปีนะครับ
อ่า
เพิ่นว่ามัก517เด้อเลขสามตัวนะครับกับ17นี่ล่ะก็ถือว่าฝันดีอยู่ฝันเกี่ยวกับไห้กับหน้ากับบ้านนะครับ คนคนนอนหน้าเนาะบ่เข้าบ้านจักเที่ยคนฝันแม่นซุ่มเพิ่นซุ่มเพิ่นจะโดนเอาเด้ทางท้ายแล้วเพิ่นก็อยากอายเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่อยากให้อยากอายเอาบ่ต้องโชว์หน้าก็ได้เอาตาตาเอาละ
โชคชะตา
โชว์ตาตาก็ได้เราซั่นน่ะก็เลยได้ทั้งเพิ่นอีหลีนะครับก็ถือว่าเป็นดวง FC เนาะ
อ่า
เฮาพอผู้ฟันแม่นอีกผู้หนึงแล้วนะครับ
อืมอิหยังทางนั้นนวดกันอยู่
อืม อืมถือว่าเพิ่นเป็นคนฟันแม่นนะครับเฮาก็ นานๆจะพอโคตรฝันแม่นเนาะส่วนใหญ่คนไทยนอนหน้าเนี่ยมันฝันดีเด้ฝันแม่นเด้
ค่ะ เออมันมันเงียบดีเนาะ
อืมพี่ให้พี่หน้าเพิ่นเหลือตนตัว
มันบ่คือในบ้าน ค่ะ
นะอืมให้เพิ่นเอาดีๆเพิ่นสิมีโชค
ค่ะ
แล้วเฮาไปจอบเพิ่นประจำอย่างเฮาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่มาเฮาก็นำไปหัวหน้าหรือย่ำหัวหน้าแล้วเฮาเนาะ
ไปอยู่ท่าอยู่นาก็ได้เนาะคันบ่มีรถเข้ามา
เนาะบ่ยากว่าไกลดอก อืมทางเฮาก็ติดตามให้คือเก่าเด้อนะครับสำหรับหน้าบ้านเนาะคนฝันแม่นนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นเพิ่นก็ไฟฝันเกี่ยวกับเฮียนกันฝันว่าลุงจันทร์เหี่ยวถึงเฮียนลงมาถึกนะจ้าเนาะก็ถือว่าจอเป็นอายุลุงจันทร์หรือหยังสักอย่างนั่นแหละหรือเลขบ้านนี่แหละก็ถือว่ามันก็ถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าเขาตีว่าถือซื่อ
อืม
นะครับก็ถือว่า
มันออกสองสี่เด้
อืม
มันออกสามสองสี่
มันออกมัน
เออ
นั่น
มันออก 324
324
เออก็แต่ว่าข้างล่างมันตัวใดเท่านั้น
อืม
จำบ่ได้
หม้องเราซื้อเราก็ต้องเอาบนเอาล่างอยู่แล้วเนาะ
324 เออ
ยามเราซื้อเลข
324ตัวรู้สึกว่ามันจะเป็นเลขอายุนี่ล่ะของของลุงจานหรือจังไดนี่แหละ
ลุงจานได้50กว่าแล้วบ่แม่น
เออนั่นล่ะเงินน่ะ
ห้าสิบเจ็ด
อือ
เมื่อมันออกหยังมันฮะ
ข้างล่างมันออกตัวใด
26บ่ฮึ 2426 ได้บ่
เออสองหก
อือ 26
เจ้เออลุงนี่ล่ะรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับไผนี่ล่ะเรื่องมัน
2426 นั่นล่ะจำได้
สองหก มันเนาะพศ
26
เกิดบักจ้ามันสิบสี่มันเลยมาออกสองสี่นี่
อืมนายจ้าก็มาบอกหมู่เลขตัวเก่าล่ะ
อืม
ออกอีหลีวันนี้ดีเนาะ
สองหก เออจ้าบอกสี่สองหกมันเลยมาออกสองหกข้างล่าง
คือ เออ อืมเออนั่นล่ะเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
บัดนี้มันมาออกว่ามักหนึ่งสี่มันออกสองสี่นั่น
เอาสรุปซะแม่ตุ้ยเฮา
อือ
สรุปว่าวันนี้เพิ่นฝันจั่งใดแม่ตุ้ยเอาสอบพี่น้องฟังแหน่
เพิ่นฝันว่าเพิ่นนอนนาเพิ่นเลยฝันว่า มีคนเอาบักสีดามาให้เพิ่น
อื้อตีนะ <laughs> คัดแฉว
อิหยัง
สิบักชีดามันก่อนกว่า
บ่แม่นงวดนี้ โอ๊ย โอ๊ย
งวดก่อนวันนี้ฝัน
เออ
เอาไปเอาพี่น้อง
อ๋อ เพิ่นฝันว่าในในบ้านเป็นงานเอาใหม่เอาใหม่
เออเอามาเอาในบ้านเป็นงานบุญเด้อนะครับ
ขอโทษเด้อค่ะ
ในบ้านเป็นงานบุญเด้อนะครับเออคนสุดขาวมาหลายหลายเพิ่นว่ามาในบ้านนี่แต่ว่าบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเนาะตื่นก่อนเนาะ
ลืมแล้ว
แม่นเรื่องของเมียก่อน
ก็ถือว่าฝันน้อยๆฝันแข็งๆบ้านเลขที่39หมู่3นะครับ ส่วนเพิ่นมักพศเกิดนำคือ2517เพิ่นเรียกว่า3ตัว517ตัด17เด้อนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับคนฝันของหน้าบ้านฝันน้อยๆฝันแข็งๆฝันเลขบ้าน93กับ17เด้อนะครับให้โชคให้มานได้งวันนี้สำหรับคนฝันแม่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนนอนหน้าเนาะ
ค่ะ เพิ่นฝันอยู่นาเดะเนาะ
เออฝันที่หน้าแต่ว่ามาฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้ล่ะ
ค่ะอันนี้ฝันอยู่นา ค่ะ
วันนี้ล่ะเอาแขนแขนเลย
เอานะครับ อืมถือว่าโชคมาในดอกในวันนี้
ฝันอยู่นา
เดี๋ยวเขาจะตามทีหนึ่งคนสุดท้ายเนาะไม่ตุยเนาะอ้าวโชคๆกันมาสุขสนขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ